หนึ่งในตัวละครนะครับที่ตัวของเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งผู้ใช้เวทเทพแห่งดวงดาวที่มีพลังมากมายนะครับอีกคนภายในเรื่องเพราะการสูญเสียในวัยเด็กนั่นเองนะครับจึงทำให้เธอนั้นได้ก้าวเข้าสู่โลกเวทมนต์เพื่อที่จะทำให้ความปรารถนาของเธอนั้นเป็นจริงครับอีกทั้งเธอนั้นเองนะครับก็ยังเป็นผู้ถือครองกุญแจเทพจักรราศีไว้ถึง2ดอกด้วยกันพร้อมกับการที่เธอนั้นสามารถใช้มันพร้อมกันได้อีกด้วยครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวสวยแห่งกิลด์เซเบอร์ทูสผู้ที่มีพลังในการอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวอย่างตัวของยูกิโนะอาเกรียกันครับ เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะยูกิโนะนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆอีกคนหนึ่งในเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้ด้วยความที่เธอนั้นนะครับเป็นนักอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวที่น้อยคนจะได้เป็นนะรวมไปถึงเธอนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในหลายๆ ครั้งในการช่วยเหลือทุกคนนะครับจากวิกฤตที่เลวร้ายเอาไว้ด้วยซึ่งวันนี้นั้นเราจะมาฟังเรื่องราวของเธอคนนี้กันครับแต่ก่อนอื่นนั่นเองนะครับก่อนที่เรานั้นจะเข้าไปสู่ในส่วนของเนื้อหากันเนี่ยก็ต้องขอติดป้ายกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะมีการเปิดเผยสาระสำคัญจากอนิเมะและมังงะเรื่อง Fairy Tail ครับแต่ยังจะไม่รวมถึงเนื้อหาของมังงะนะครับในช่วงภาค Quest 100 ปีนะหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ดูยังไม่ได้รับชมนะครับก็ไปหาดูหาอ่านหารับชมกันก่อนได้เลยเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it มากันครับก่อนที่เรานั้นจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวหลักๆของเธอนั้นเรามาทำความรู้จักกับเธอก่อนเลยครับตัวของเธอนั้นนะครับมีชื่อว่ายูกิโนะอาเกรียนะโดยที่เรานั้นจะได้เห็นเธอนะครับในรูปแบบที่เป็นสาวผมสั้นดวงตากลมโตเสื้อผ้าที่สวมใส่นั้นก็จะออกไปทางโทนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะแถมศีรษะของเธอนั่นเองนะครับก็ยังมีดอกกุหลาบสีน้ำเงินเข้มนั้นประดับอยู่เป็นประจำอีกด้วยรวมไปถึงกิริยาท่าทางของเธอนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างดูจะเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนแต่ถึงแบบนั้นเองครับตัวของเธอเนี่ยก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวของเธอนั้นค่อนข้างมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งเลยในวัยเด็กนั่นเองครับยูกิโนะเนี่ยได้อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ของเธอรวมไปถึงพี่สาวของเธอนะครับที่มีชื่อว่าโซราโนะอีกด้วยต่อมานั่นเองนะครับลัทธิที่บูชาเซเลบนั้นก็ได้บุกเข้ามาที่บ้านของเธอครับรวมไปถึงสังหารพ่อและแม่ของเธอลงและได้ทำการลักพาตัวพี่สาวของเธอไปนั่นจึงเป็นแรงผลักดันนะครับที่ทำให้เธอนั้นกลายมาเป็นจอมเวทและหาทางกำจัดความชั่วร้ายของเซเลบอีกทั้งยังพยายามนะครับในการตามหาพี่สาวของเธออีกด้วยและนี่นั้นนะครับก็คือประวัติทั้งหมดของยูกิโนะที่ได้มีการปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องแหละครับซึ่งเรื่องราวนั้นไม่ได้เล่าปูมหลังของยูกิโนะมากมายแหละครับมันก็เลยออกมาในประมาณนี้นะก่อนที่เธอนั้นนะครับจะได้มีบทบาทภายในเรื่อง Fairy Tail กันหลายขุมกันเลยล่ะครับซึ่งเราจะพาเพื่อนไปดูกัน
その名に恥じぬ戦いをし、必ずや勝利するということです。
มาถึงในส่วนบทบาทภายในเรื่องของเธอกันบ้างแหละครับยูกิโนะนั่นเองครับปรากฏตัวออกมาในอนิเมะ Fairy Tail ครั้งแรกเนี่ยตอนที่ 157 ในช่วงของภาคงานประลองเวทนะซึ่งเธอนั่นเองนะครับก็ได้เปิดตัวมาครั้งแรกในฐานะสมาชิกในทีมการแข่งขันประลองเวทของทีมเซเบอร์ทูสครับหลังจากนั้นเนี่ยในงานประลองวันที่ 2 นั้นยูกิโนะนะก็ได้เข้าร่วมประลองการต่อสู้กับคังุระจากเมอร์เมดฮิลนะครับซึ่งก่อนที่จะเริ่มการประลองนั่นเองยูกิโนะเนี่ยก็ได้เสนอให้การแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยเดิมพันด้วยชีวิตของทั้งคู่เลยล่ะครับและทั้งสองคนนั้นจึงได้ทำการเริ่มเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดกันเลยในตอนนั้นเองนะครับก็ทำให้เรารู้อีกด้วยว่า ตัวของยูกิโนะนั่นเองครับเป็นผู้อัญเชิญเทพแห่งดวงดาวเหมือนกับลูซี่และยูกิโนะเองนะครับก็ได้โชว์ความแข็งแกร่งของเธอในการเปิดประตูเทพแห่งกลุ่มดาวจักรราศีพร้อมกันถึง3บานแต่ถึงอย่างนั้นเองครับคางูระนั้นก็สามารถเอาชนะเธอมาได้ภายในดาบเดียวล่ะครับภายหลังจากการจบการแข่งขันนั่นเองครับเธอก็ได้ถูกเจียมมานะครับ guild master ของเซเบอร์ทูสนั้นไล่ออกมาจากกิลด์แหละครับเพราะว่าเธอนั้นพ่ายแพ้ในการประลองก่อนที่พวกของนัตสึนั้นนะครับจะได้มาพบกับเธอเข้าที่ด้านหน้าของโรงแรมของพวกเขาเธอนั้นเนี่ยจึงได้ทำการบอกเหตุผลที่มาหานั่นก็คือเพื่อที่เธอนั้นนะครับจะได้ทำการมอบกุญแจจักรราศีให้กับลูซี่เพราะเธอนั้นนะครับต้องการให้ลูซี่นั้นรวบรวมกุญแจให้ได้ทั้ง12 ดอกเพื่อที่จะสามารถเปิดประตูนะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ถึงแบบนั้นเองครับลูซี่ก็ปฏิเสธไปนะเพราะเทพแห่งดวงดาวนั้นจะต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันกับผู้ใช้นะครับถึงจะเหมาะสมที่สุดยูกิโนะนั้นนะครับจึงได้ยอมจากไปแต่โดยดีนะและหวังว่าสักวันนั้นกุญแจทุกดอกนั้นนะครับจะถูกรวบรวมเข้าด้วยกันนะแต่หลังจากนั้นไม่นานแหละครับจากที่เธอไปนัตสึนั้นก็ได้ตามไปขอโทษเธอนะครับเรื่องที่เคยมองเธอว่าเป็นคนไม่ดีเพราะอยู่กิลเซเบอร์ทูธนั่นเองนั่นจึงทำให้ตัวของยูกิโนะเนี่ยร้องไห้ออกมาเลยล่ะครับเพราะว่าไม่เคยมีใครนั้นสนใจความรู้สึกของเธอขนาดนี้มาก่อนแม้กระทั่งกิลของเธอนะครับที่เป็นเหมือนครอบครัวก็ยังขับไล่เธอออกมาด้วยซ้ำหลังจากพี่นัตสึของเราเนี่ยได้ฟังก็โกรธมากๆเลยล่ะครับก่อนที่จะบุกไปยังกิลที่พักของเซเบอร์ทูธนะครับแล้วก็ระยำตำเละกันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับต่อมานั้นนะครับตัวของยูกิโนะก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะทหารของราชวังครับเพื่อที่เธอนั้นนะครับจะได้เข้าร่วมแผนการในการเปิดใช้ประตูอุปราคาขึ้นมานะหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้มาเจอเข้ากับพวกนักสืบที่ใต้ปราสาทพร้อมกับหัวหน้าอัศวินคาราคิออสนะครับและได้บอกเล่าเรื่องราวแผนการที่จะหยุดการโจมตีของมังกรโดยใช้พลังจากประตูอุปราคาครับอีกทั้งตัวของยูกิโนะเนี่ยก็ได้ขอร้องให้ลูซี่นั้นเข้าร่วมแผนการนี้อีกด้วยเพราะถ้าหากสามารถเปิดประตูบานนี้ได้สำเร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถกำจัดได้ทั้งอักโนโลเกียรวมไปถึงเซเลบได้เลยล่ะครับแต่ในระหว่างนั้นนั่นเองนะครับกองทัพของอาณาจักรเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาจับกุมตัวของลูซี่ยูกิโนะและอาคาดิออสเอาไว้นะครับก่อนที่พวกที่เหลือเนี่ยจะถูกไล่ออกไปจากปราสาทนะยูกิโนะและลูซี่นั้นถูกขังอยู่ในคุกใต้ปราสาทก่อนที่ตัวของยูกิโนะนั้นจะได้บอกว่าตัวเธอนั้นนะครับมักจะนำพาความโชคร้ายมาอยู่เสมอและได้เล่าให้กับลูซี่ฟังแหละครับว่าเธอนั้นสูญเสียครอบครัวไปเพราะว่าเซเลบและการที่เธอนั้นเข้าร่วมแผนการนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นอยากจะได้ครอบครัวของเธอนั้นกลับคืนมาไม่นานนั่นเองครับทีมของนัตสึและมิราเจนเนี่ยก็ได้ลอบเข้ามาในห้องขังแล้วครับของพวกเธอและได้ช่วยทั้งสองคนออกมาได้ครับแต่ในตอนนั้นนั่นเองนะครับกลไกและกับดักก็ได้ถูกใช้งานจนทำให้ทั้งหมดนะครับตกลงไปชั้นใต้ดินของวังที่มีชื่อเรียกว่าอบิสพาเลตครับทั้งหมดนะครับจึงได้เดินหาทางนะครับออกไปจากใต้ปราสาทไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปพบกับอาคาดิออสนะครับที่บาดเจ็บอยู่และได้พบเข้ากับกลุ่มอัศวินกาโร่ครับที่ได้ถูกส่งมานะครับเพื่อให้จัดการกับพวกเขาทั้งหมดเนี่ยจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กันก่อนที่จะได้เกิดการระเบิดขึ้นครับจึงทำให้ทุกคนเนี่ยกระจัดกระจายกันไปนะก่อนที่เธอนั้นนะครับจะได้สติอีกครั้งหนึ่งและได้พบว่าตัวของยูกิโนะเนี่ยได้อยู่กับลูซี่อาคาดิออสรวมไปถึงแฮปปี้และชาวอีกด้วยไม่นานนะครับเธอก็ได้พบเข้ากับอูโอซุเกะครับหนึ่งในกลุ่มอัศวินกาโร่ในตอนแรกนะครับดูจากใบหน้าและท่าทางแล้วเนี่ยก็ดูจะไม่ได้ร้ายกาจอะไรนะแต่พอได้เห็นพลังของเขาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าแสบสันสุดๆกันไปเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้พวกของเธอนั้นต่อสู้ได้อย่างยากลำบากกันเลยล่ะครับเพราะก่อนหน้านี้นั้นกุญแจแห่งดวงดาวของพวกเธอนั้นถูกยึดไปหมดแต่ในตอนนั้นเองครับโรกีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับการได้นำกุญแจของพวกเธอนั้นกลับมาให้ครับและนั่นจึงทำให้พวกยูกิโนะรวมไปถึงลูซี่นั้นสามารถเอาชนะมาได้และกลับไปรวมกลุ่มกันอีกครั้งได้สำเร็จทั้งหมดเนี่ยจึงได้ทำการเดินทางอีกครั้งหนึ่งจนไปเจอเข้ากับประตูบานหนึ่งแต่เมื่อเปิดออกนะครับพวกเขานั้นก็ต้องตกใจเพราะคนที่รอพวกเขาอยู่หลังประตูนั่นก็คือลูซี่จากอนาคตนั่นเองลูซี่จากในอนาคตนะครับจึงได้ทำการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าโลกนี้กำลังจะถึงคราวล่มสลายแล้วครับเพราะมังกรนับหมื่นตัวนั้นจะบุกมาโจมตีซึ่งหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนั้นนะครับตัวของยูกิโนะก็ได้คิดว่าที่เรื่องราวแย่ลงแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวของเธอนั้นคือตัวซวยครับและในระหว่างทางที่ทุกคนนั้นกำลังหาทางหลบหนีออกจากนอกปราสาทยูกิโนะนั้นจึงได้แอบแยกตัวออกไปจากกลุ่มซึ่งมิราเจนนะครับก็ได้สังเกตได้ว่าเธอนั้นหายไปจึงได้ออกตามหาเธอครับไม่นานมิราเจนนะครับก็ได้พบเข้ากับยูกิโนะที่นั่งหลบอยู่ที่กำแพงปราสาทเธอนั้นได้บอกว่าเธอไม่อยากให้ใครนั้นมาโชคร้ายเพราะตัวของเธออีกแล้วเพราะไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่ที่ไหนก็ตามครับก็จะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นตลอดเลยนะแต่เธอนั้นเนี่ยก็ได้มิราเจนนั้นปลอบประโลมเธออย่างอ่อนโยนจนทำให้เธอนั้นนะครับมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะได้ตามมิราเจนนะครับไปช่วยเหลือคนอื่นๆในที่สุดนะเมื่อเธอมาถึงลานพิธีนะครับก็ได้กลับพบว่าประตูอุปราคาเนี่ยถูกเปิดออกแล้วและมีมังกรออกมาจากประตูเต็มไปหมดเลยล่ะครับลูซี่และยูกิโนะเนี่ยจึงได้รวมพลังกันในการปิดบานประตูนั้นลงได้สำเร็จแต่ถึงแบบนั้นเองครับมังกรที่ได้ออกมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้หายไปนะรวมไปถึงได้รู้ด้วยว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นแผนการของโรกจากในอนาคตเพื่อที่เขานั้นนะครับจะได้ทำให้เกิดยุคสมัยแห่งมังกรขึ้นอีกครั้งนั่นจึงทำให้จอมเวททุกคนนะครับเข้าต่อสู้กับมังกรรวมไปถึงยูกิโนะด้วยล่ะครับที่ได้ทำการเข้าต่อสู้กับมังกรเซอร์โคนิสนะครับร่วมกับมิราเจและลูซี่อีกด้วยก่อนที่ไม่นานนั่นเองครับนัตสึจะสามารถเอาชนะโรกจากอนาคตลงได้และสามารถทำลายประตูอุปราคาได้สำเร็จครับภายหลังจบการต่อสู้นั่นเองครับสตริงเนี่ยที่ได้กลายเป็น guild master นะครับของเซเบอร์ทูธก็ขอให้ยูกิโนะนั้นกลับมาอยู่ในกิลเซเบอร์ทูธในท้ายที่สุดครับหลังจากนั้นเนี่ยยูกิโนะนะครับก็ได้มีบทบาทอีกครั้งในช่วงของภาคเทพดาราก่อกำเริบครับยูกิโนะได้มาที่กิลแฟรี่เทลนะครับเพื่อมาตามหาลูซี่เพราะว่าตัวของเธอนั้นนะครับไม่สามารถเรียกเทพแห่งจักรราศีออกมาได้ซึ่งลูซี่เองก็เหมือนกันครับรวมไปถึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เธอนั้นได้เจอว่าเทพทุกคนนั้นเปลี่ยนไปก่อนที่ไม่นานนั้นนะครับเทพครุกของลูซี่นั้นจะได้ออกมานะครับและบอกว่าตอนนี้โลกของดวงดาวนั้นกำลังปั่นป่วนแหละครับเพราะว่าราชาเทพแห่งดวงดาวนั้นหายตัวไปและเหล่าเทพจักรราศีนั่นเองนะครับก็กำลังตั้งใจจะประกอบพิธีริเบรัมกันครับซึ่งเลวี่นะครับจึงได้อธิบายรายละเอียดของพิธีกรรมให้ฟังและดูเหมือนว่าในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลยแหละครับมาคารอฟเนี่ยจึงได้ทำการมอบหมายให้กับเอลซ่านั้นเป็นคนนำทีมในการจัดการเรื่องนี้ก่อนที่ทั้งหมดนั่นเองนะครับจะได้เริ่มแบ่งทีมกันในการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะซึ่งยูกิโนะลูซี่และแฮปปี้ก็ไปยังหอสมุดเวทมนต์แห่งหนึ่งแหละครับเพื่อตามหาชิ้นส่วนสำคัญในการประกอบพิธีนั้นนั่นก็คือ Celestial Globe ครับแต่ไม่นานนั้นเองทั้งหมดก็ถูกโจมตีโดยเวอร์โก ที่ได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองทั้งหมดนั้นนะครับจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กันแต่ถึงแบบนั้นเองครับเวอร์โก้นั้นเองก็สามารถนำเอาเซเลสเชียโกรฟเนี่ยไปได้ก่อนนะก่อนที่ทุกคนนะครับจะได้ไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งที่หน้าประตูจักรราศีซึ่งมันเนี่ยก็เป็นมิตินะครับที่เหล่าเทพแห่งดวงดาวกำลังประกอบพิธีริเบรัมกันอยู่นะซึ่งแผนการก็คือการใช้กุญแจปิดประตูดวงดาวของเทพแต่ละตนด้วยกุญแจบังคับปิดพิเศษนะครับที่เจ้าหญิงฮิซุยแห่งอาณาจักรเฟเร่นั้นสร้างขึ้นมาก่อนที่ไม่นานนั้นเองนะครับทุกคนนั้นจะต้องแยกย้ายกันออกไปต่อสู้กับเทพแต่ละตนโดยยูกิโนะนั่นเองนะครับได้ทำการเข้าต่อสู้กับไลบ้าถึงการต่อสู้นั้นนะครับจะเป็นไปได้อย่างยากลำบากแต่ยูกิโนะนั้นก็ได้ร่วมมือกับลูซี่จนสามารถเอาชนะมาได้แหละครับรวมไปถึงสามารถปิดประตูของไลบ้าและเวอร์โก้ลงได้ทั้งสองคนเนี่ยจึงได้มาร่วมทีมกับนัตสึกันอีกครั้งซึ่งกำลังเผชิญหน้าอยู่กับโอฟิคัสครับโดยที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในการทำให้เทพแห่งดวงดาวทั้งหมดนั้นเปลี่ยนไปและไม่นานนั่นเองเลวี่นะครับก็ได้บอกว่าวิธีที่จะหยุดพิธีนี้ลงก็คือการทำลายทรินิตี้นะซึ่งเป็นส่วนประกอบของพิธีนี้ลงพร้อมๆกันครับนั่นจึงทำให้ลูซี่ยูกิโนะและยิซุยนั้นได้ใช้เวทมนต์โบราณนะครับที่มีชื่อว่ากรอดฟีนะครับในการทำลายเซเลสเชียลโกรฟลงได้สำเร็จและหยุดพิธีเอาไว้ได้ครับถึงแบบนั้นเองนะก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นจะยังไม่ได้คลี่คลายเพราะโฮโรโรเกียมนั้นได้มาบอกว่าพิธีริเบรัมนั้นได้สำเร็จไปแล้วและราชาอุปราคานะครับกำลังจะทำลายโลกของพวกเขาอยู่ทั้งหมดนั้นเนี่ยจึงได้เดินทางนะครับไปยังโลกของเทพแห่งดวงดาวเพื่อหยุดราชาอุปราคาเอาไว้จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถเอาชนะราชาอุปราคามาได้และช่วยเหลือเทพแห่งดวงดาวทุกคนเอาไว้ได้ในที่สุดครับก็เป็นอันจบบทบาทของยูกิโนะในภาคนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเธอเนี่ยบทบาทก็หายกันไปยาวๆกันเลยล่ะครับจนมาถึงในภาคสุดท้ายนั่นก็คือในภาคของอันวาเรสนั่นแหละครับโดยตัวของเธอนะครับได้ทำการได้รวมทัพไปกับกิลเซเบอร์ทูสรวมไปถึงกิลบูเปกาซัสนะเพื่อทำการเข้าต่อสู้กับพวกของอาณาจักรอันวาเรสที่ได้บุกเข้ามาโจมตีพวกเธอนั้นนะครับได้ทำการเข้าต่อสู้กับกองทัพอันวาเรสอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะได้เจอเข้ากับบลัดแมนนะครับ1ใน 12 สปีกันของเซเลบซึ่งเขานั้นนะครับก็สามารถจัดการกับพวกเธอได้อย่างไม่ยากเย็นกันเลยล่ะครับก่อนที่ต่อมานั้นนะครับพวกเขานั้นจะได้ถูกช่วยเหลือไว้นะครับด้วยทีมของมิราเจนที่ตามมาสมทบทีหลังซึ่งในตอนนั้นนั่นเองนะครับสติงก็ได้รู้สึกท้อใจมากๆเลยล่ะเพราะเขานั้นนะครับเป็นถึง master ของเซเบอร์ทูธแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยยูกิโนะที่ได้เห็นแบบนั้นนะครับเธอก็เลยทำการตบหน้าเรียกสติของสติงไปทีนึงนั่นจึงทำให้สติของสติงนั้นกลับมาอีกครั้งและได้นำกิลเซเบอร์ทูธนะครับเข้าต่อสู้อีกรอบนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในตอนที่ไอรีนนั้นได้ใช้เวท Universe 1นะครับทำให้ยูกิโนะเนี่ยถูกส่งตัวไปพร้อมกับเอลแมนฟรอสและเลกเตอร์ซึ่งในตอนนั้นเองเธอก็ได้พบเข้ากับแองเจิลครับและแองเจิลในขณะนั้นเนี่ยเธอนั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของครามซอเซลและในตอนที่ยูกิโนะเห็นครั้งแรกเนี่ยเธอก็จำได้เลยแหละครับว่าเธอคนนี้คือโซราโนะพี่สาวของเธอนั่นเองยูกิโนะได้บอกว่าเธอนั้นนะครับพยายามตามหาโซราโนะมาโดยตลอดถึงแบบนั้นเองครับโซราโนะก็ได้ปฏิเสธว่าเธอนั้นไม่ใช่พี่สาวของยูกิโนะเพราะยูกิโนะนั้นนะครับไม่ควรมีพี่สาวที่เป็นอาชญากรของโลกใบนี้และถ้าหากเธอนั้นนะครับไม่ได้ไถ่บาปของเธอทั้งหมดลงก็คงจะไม่มีวันกลับไปหาน้องสาวของตัวเองได้แน่ๆแหละครับมันเหมือนเป็นความรู้สึกผิดในใจของโซราโนะนะนั่นจึงทำให้ตัวของยูกิโนะนั้นเข้าใจและยอมรับในการตัดสินใจของพี่สาว ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้แยกทางกันต่อไปครับถึงแบบนั้นเองนะยูกิโนะเองเนี่ยก็ได้รู้สึกดีใจมากๆแล้วล่ะครับที่ยังได้รู้อยู่ว่าพี่สาวของเธอนั้นยังคงมีชีวิตอยู่และถึงแบบนั้นเองนะครับพวกเธอนั้นก็ได้เจอกันอีกครั้งในการต่อสู้กับกองทัพของอาณาจักรอันวาเรสนะซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับพวกเธอเนี่ยก็ได้พบเข้ากับลาเคสและได้ถูกพลังของลาเคสนั้นเล่นงานเข้าครับแต่ในตอนนั้นนั่นเองนะครับคังุระเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันและได้ทำการเข้าต่อสู้กับลาเคสถึงแบบนั้นเองครับในตอนแรกเนี่ยก็ดูจะได้เปรียบนะแต่ลาเคสนั้นก็เป็นถึง1ใน12สปีกันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะครับที่จะสามารถโค่นล้มลงได้นะจนทำให้คังุระนั้นนะครับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากๆแต่แล้วสติงเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยคังุระเอาไว้และเขานั้นจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับลาเคสจนสามารถเอาชนะมาได้ในที่สุดและในท้ายเรื่องนั่นเองครับตัวละครนี้อย่างยูกิโนะนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ได้ส่งพลังเวทให้กับลูซี่เพื่อใช้ในการร่ายมหาเวทอย่างแฟริสเฟียในการผนึกร่างของมังกรอักโนโลเกียลงได้สำเร็จและสามารถเอาชนะอักโนโลเกียลงได้ในที่สุดครับและนี่นะก็คือบทบาทรวมไปถึงเรื่องราวทั้งหมดของยูกิโนะภายในเรื่อง Fairy Tail กันแล้วล่ะครับ
あ、そういえば。リザーナ様とは。
เอาละครับทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของความสามารถที่ยูกิโนะมีกันบ้างครับเธอนั้นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งคนภายในเรื่องนะที่ได้ใช้พลังนะครับในการอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวต่างๆมาร่วมในการต่อสู้ด้วยนั่นจึงทำให้เธอนะครับเป็นนักอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวนะเหมือนกับลูซี่นั่นเองซึ่งกุญแจที่เธอนั้นครอบครองอยู่เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีอยู่จำนวนหนึ่งเลยโดยกุญแจแต่ละดอกนะครับก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปครับอย่างกุญแจแห่งกลุ่มดาวปลาคู่ปินเซตนั่นเองครับรูปร่างของเทพกลุ่มดาวนี้นะครับจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะมีปลาไหลสีดำและสีขาวขนาดใหญ่2ตัวนะโดยที่พวกเขานั่นเองนะครับจะมีความรวดเร็วในการเคลื่อนที่รวมไปถึงมีพลังโจมตีที่รุนแรงอีกด้วยนอกจากนี้นั่นเองนะครับเราก็ยังจะได้เห็นรูปร่างที่แท้จริงของทั้งสองคนนี้อีกครับโดยที่พวกเขานั้นเองเป็นแม่ลูกกันนะซึ่งถ้าพวกเขานั้นถูกอัญเชิญมาในร่างนี้แสดงว่าพวกเขานั้นมีเป้าหมายในการกำจัดศัตรูอย่างเด็ดขาดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขานั้นแพ้น้ำครับโดยถ้าพวกเขานั้นสัมผัสกับน้ำนั้นก็จะกลับคืนสู่ร่างปลาครับ กุญแจแห่งกลุ่มดาวตาช่างไลบรารูปร่างของเทพตนนี้นะครับจะปรากฏออกมาในรูปร่างหญิงสาวผิวสีครับโดยที่เธอนั้นจะมีตาช่างอยู่ในมือทั้งสองฝั่งนะซึ่งพลังของเธอนั้นก็คือความสามารถในการควบคุมแรงโน้มถ่วงไลบรานั่นเองครับสามารถเพิ่มแรงโน้มถ่วงให้กับเป้าหมายได้อย่างมากมายจนทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่สามารถขยับตัวได้เลยล่ะครับ
ライブラ。
กุญแจแห่งกลุ่มดาวลูกหมีโพลาริสเป็นกุญแจเงินอีกอันหนึ่งนะครับที่ยูกิโนะเนี่ยครอบครองเอาไว้โดยที่เธอนั้นนะครับจะสามารถอัญเชิญหุ่นยนต์หมีสีชมพูขนาดใหญ่ออกมาได้ครับซึ่งมันนั้นก็มีพละกำลังที่มากพอควรกันเลยทีเดียวแถมยังสามารถเพิ่มพลังนะครับให้กับตัวเองในการกินน้ำผึ้งได้อีกด้วยครับ กุญแจแห่งกลุ่มดาวหงส์เดเนฟเป็นอีกหนึ่งกุญแจสีเงินที่ยูกิโนะนั้นครอบครองเอาไว้ซึ่งเขานั้นนะครับจะมีรูปร่างเป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมผมและปีกของเขานั้นจะเป็นสีดำสนิทครับเป็นคนที่ดูมืดมนแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่แต่เขานั้นนะครับมีพลังที่แข็งแกร่งมากพอที่สามารถจะต่อกรกับพิเศษนะครับที่ครอบงำในภาคเทพดาราก่อกำเริบได้เลยล่ะครับ
の大三角。
และกุญแจอันสุดท้ายนะครับที่ตัวของยูกิโนะนั้นครอบครองก็คือกุญแจแห่งกลุ่มดาวคนแบกงูโอฟิคัส โดยกุญแจนี้นะครับจะเป็นกุญแจสีทองพิเศษที่ลึกลับอย่างหนึ่งเลยนะ โดยที่ลูซี่เนี่ยได้บอกไว้ว่าตอนแรกเธอทราบว่ามันนั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่จริงๆแล้วนะครับคนที่ครอบครองมันเอาไว้ก็คือยูกิโนะนั่นเอง รูปร่างของมันนะครับจะออกมาเป็นลักษณะเป็นงู ที่มีลักษณะเป็นจักรกลขนาดใหญ่ครับและน่าจะมีพละกำลังอันมหาศาลมากมายเลยนะ แต่ก็น่าเสียดายแหละครับที่ไม่ได้แสดงพลังอะไรเยอะมากนัก เพราะว่าถูกคางูระนั้นจัดการไปได้ดาบเดียวในช่วงงานประลองเวทครับ
オフィオクス。
นอกจากนี้เธอก็ยังสามารถเรียกเทพแห่งดวงดาวออกมาพร้อมๆกันได้หลายตนในครั้งเดียวอีกด้วย ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆแหละครับที่จะสามารถเรียกเทพแห่งดวงดาวออกมาได้พร้อมๆกันหลายตนในครั้งเดียวนะ เนื่องจากว่ามันนั้นกินพลังเวทค่อนข้างสูงครับ มันจึงทำให้เราพอจะรู้ได้เลยแหละครับว่าตัวของยูกิโนะนั้นมีพลังเวทที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากอีกคนหนึ่งในเนื้อเรื่องกันเลย แล้วก็น่าจะเป็นนักอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวชั้นแนวหน้ากันเลยล่ะครับ
セイバートゥースの前に立ったのはあなたの不運。
ต่อมานั้นนะครับนั่นก็คือเวทอูราโนเมเทเรียครับ โดยนี้นั้นเป็นหนึ่งในเวทมนต์ของเทพแห่งดวงดาวขั้นสูงนะ ซึ่งมันนั้นจะต้องใช้บทร่ายที่ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยล่ะครับ แต่มันนั้นก็มีพลังในการโจมตีที่รุนแรงมากๆเหมือนกัน โดยที่ยูกิโนะกับลูซี่นั้นสามารถใช้เวทนี้ในการจัดการกับเวอร์โกและไลบ้าที่ถูกครอบงำด้วยพลังอุปราคาได้ครับ และอย่างสุดท้ายที่ตัวของยูกิโนะครอบครองนั่นก็คือเวทกรอดฟรีโดยมันนั้นนะครับจะเป็น Lost Magic ประเภทหนึ่งและเป็นเวทมนต์จำพวกเทพแห่งดวงดาวนะ โดยที่มันนั้นนะครับจะต้องมีบทร่ายในการใช้งานเหมือนกับอูราโนเมเทรียแหละครับ แต่มันจะเป็นคนละบทกันนะ ก่อนที่มันนั้นนะครับจะทำการยิงลำแสงทำลายขึ้นไปสู่เป้าหมาย ซึ่งมันนั้นก็จะมีพลังมากพอนะครับที่สามารถทำลายวัตถุศักดิ์สิทธิ์อย่างตัวของเซเลเชียลโกรฟลงได้เลยแหละครับ ซึ่งเธอนั้นนะครับก็ได้ร่ายเวทนี้ร่วมกับลูซี่และฮิซุยในการต่อสู้กับพวกเทพแห่งดวงดาวครับ
星々の降臨、天よりも見て。ゴッドフリート。
นอกจากนี้เนี่ยการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเองยูกิโนะก็พอจะมีฝีมือไม่น้อย โดยเธอนั้นนะครับสามารถซัดกับเวอร์โก้แบบตัวต่อตัวได้ ในตอนที่อยู่ในห้องหอสมุดได้เลยล่ะครับ เรียกได้ว่าแสบไม่เบากันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็ตาม และนี่นะก็คือทักษะและพลังทั้งหมดที่เรานั้นได้เห็นยูกิโนะใช้ในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับ มาถึงในส่วนความสัมพันธ์ของเธอกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันบ้างครับ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ค่อยได้โผล่มามีบทบาทมากมายนักนะ แต่เธอนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีประวัติรวมไปถึงปูมหลังที่หลายๆคนในเรื่องเนี่ยพอดูแล้วก็ต่างเอ็นดูเธอกันพอสมควรกันเลยล่ะครับ งั้นเราเนี่ยก็เริ่มไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเธอนั้นมีความสัมพันธ์อะไรกับใครกันบ้าง คนแรกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นพี่สาวของเธออย่างตัวของโซราโนะหรือแองเจิลนั่นเองซึ่งในวัยเด็กนั่นเองครับโซราโนะนั้นรักน้องสาวของเธอมากๆเลยล่ะครับไม่ว่าจะทำอะไรผิดพลาดไปนะเธอนั้นก็มักจะออกหน้ารับแทนตัวของยูกิโนะเสมอแต่หลังจากที่โซราโนะนั้นถูกจับตัวไปครับยูกิโนะนั้นก็มีความตั้งใจที่จะตามหาพี่สาวสุดที่รักของเธอล่ะครับถึงแม้ว่าจะได้เจอกันในท้ายที่สุดแต่ด้วยเจตนารมณ์ของโซราโนะนะครับที่อยากจะชดเชยความผิดของเธอในอดีตเพื่อที่จะได้กลับไปหาน้องสาวของเธอได้อย่างภาคภูมิใจนั่นเองโซราโนะนั้นจึงได้ตัดสินใจนะครับในการยังไม่กลับไปหาตัวของยูกิโนะแต่ตัวของยูกิโนะนั่นเองนะครับก็ได้ยอมรับในการตัดสินใจถึงแบบนั้นเองครับตัวของเธอนั้นก็ยังคงรักพี่สาวของเธอเหมือนเดิมแม้ว่าตัวของโซราโนะนั่นเองนะครับจะเคยทำเรื่องเลวร้ายอะไรมาก่อนก็ตามครับคนต่อไปก็คือมิร่าเจนนะโดยตัวของมิร่าเจนนั่นเองนะครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของยูกิโนะทั้งหมดแล้วเนี่ยเธอนั้นก็ได้มองว่าตัวของยูกิโนะนั้นเหมือนกับลิซาน่าน้องสาวของเธอเลยล่ะครับซึ่งนั่นทำให้มิราเจนนะเข้าใจความรู้สึกต่างๆของยูกิโนะได้เป็นอย่างดีและนับว่าตัวของยูกิโนะนั้นเป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งของเธอกันเลยล่ะครับซึ่งยูกิโนะนั่นเองนะครับก็ยอมเปิดใจและร่วมเป็นกำลังนะครับให้กับทุกคนในช่วงท้ายของงานประลองเวทอีกด้วยแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามิราเจนนี่แหละครับที่ได้เข้าไปเกื้อหนุนให้เธอนั้นกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่งกับลูซี่เองเนี่ยเธอก็ได้มีความรู้สึกนับถือเธออยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับเพราะด้วยความที่เธอนั้นเป็นนักอัญเชิญเหมือนกันแถมตัวของลูซี่นั่นเองนะครับก็ยังมีพลังมากมายจนเธอนั้นสัมผัสได้นั่นจึงทำให้เธอนั้นเคารพในตัวของลูซี่ไม่น้อยกันเลยล่ะถึงแบบนั้นเองครับเธอก็ยังได้มอบกุญแจเทพแห่งดวงดาวให้กับลูซี่เลยนะซึ่งลูซี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากตัวของยูกิโนะเลยครับขอเพียงแค่ตัวของยูกิโนะนั้นเชื่อมั่นในพลังของตัวเองเท่านั้นเองทำให้ยูกิโนะและลูซี่นั้นได้สนิทสนมกันมากขึ้นครับแล้วคนในกิลด์เซเบอร์ทูสนั้นนะครับหลังจากที่สติงเนี่ยได้ขึ้นมาเป็น guild master แล้วรวมไปถึงได้รับยูกิโนะเข้ามาในกิลด์เธอนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่รักของคนในกิลด์กันเลยล่ะแถมเธอนั้นก็ยังรู้สึกอีกด้วยแหละครับว่าที่แห่งนี้นั้นถือว่าเป็นครอบครัวของเธออีกที่หนึ่งเหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับที่เธอนั้นอาจจะมีความเสียใจนะครับในตัวของกิลด์อยู่บ้างแต่หลังจากที่สตริงนั้นขึ้นมาเป็น guild master อย่างที่เราบอกไปนะมันก็ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นแหละครับและนี่นั้นก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับที่ตัวของยูกิโนะนั้นมีความสัมพันธ์ด้วยล่ะครับ
生きていてくれるだけで十分です。
มาถึงในส่วนของเรื่องที่เพื่อนๆนั้นอาจจะรู้หรือยังไม่รู้เกี่ยวกับยูกิโนะนะครับรับก็ได้ไม่รับก็ได้อะนะยูกิโนะนั่นเองนะครับได้ถูกมิราเจนมองว่าเป็นเหมือนกับลิซาน่าน้องสาวของเธอเลยล่ะครับรวมไปถึงคนอื่นๆเองก็เห็นด้วยครับข้อที่2ครับยูกิโนะเองยังบริสุทธิ์ผุดพองอยู่นะสังเกตได้จากการที่เธอนั้นนะครับไม่ได้ถูกกระตุ้นจากออร่าพลังของลาเคสในตอนแรกเลยครับข้อที่3ครับเธอนั้นมักจะชอบเรียกชื่อคนอื่นโดยเติมคำว่าท่านอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเธอก็จะเรียกเหมือนกันหมดเลยล่ะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีมารยาทกันพอสมควรเลยนะสำหรับยูกิโนะเนี่ย เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลของยูกิโนะนะครับที่ทางเรา Anidex นั้นได้ทำการรวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้อีกด้วยนะรวมไปถึงเพื่อนๆนั้นสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือเสริมข้อมูลต่างๆเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้รอติดตามกันนะครับว่า Anidex คลิปหน้านั้นเราจะมาพูดถึงใครกันในอนิเมะ Fairy Tail ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ